สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้พามาเบิ่งมะเขือพวงหน่อย เนี่ย ต้นบ่ใหญ่พี่น้อง หมากเต็มเลย หมากเต็มต้นเลย หน่วยหลายคัก กำลังออกดอกก็มี พุ้นเบิ่งดู หน่วยเต็มเลย มะเขือพวง ออกเต็มต้น ต้นน้อยๆ จั่งใดคือหน่วยหลายแท้ เบิ่งดูนะ ออกดอกก็มี ออกหมากก็มีพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมื้อแลงสิเก็บไปซุป พามาเบิ่งมะเขือพวง มะเขือพวง อยู่ข้างโพนน้อย เนี่ย เบิ่งดูพี่น้อง เบิ่งดู ป๊าด มะเขือพวงจั่งใดคือหน่วยใหญ่ดีแท้ เบิ่งงามกะงาม พุ้น เต็มเลย ทางนี้ก็มี เขือพวงพี่น้อง พามาเก็บมะเขือพวงเด้อนี่เด้อ สิเก็บมะเขือพวงไปไว้ป่นก่อนนะ มื้อแลงนี่นะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ